สวัสดีค่ะ นี่ร้าน เค ซี ตำยั่วเด้อนี่ อุ้ย เปิดโดน เปิดได้ เปิดดี แต่บ่มีลูกค้าปานใด <laughs> โควิดมานะคะ บ่มีลูกค้าเลยนะคะ ปิดๆเปิดๆนะคะ แล้วแต่อารมณ์นะคะ ร้านนี้เขาเป๊ะอยู่แล้วนะคะ บรรยากาศดีดี ส้มตำชนะเลิศนะคะ แม่ค้าก็งามปากหมา อ๊ะ ปากหวานจ้า ผ่านไปผ่านมาเส้นทางพระธาตุขามแก่นนะคะ จะเห็นร้านสวยๆอยู่ตรงข้างทางนี่แหละ ก่อนฮอดพระธาตุขามแก่น สี่ กิโลนะคะ ร้านส้มตำนะคะ พรีเมียมที่สุดเลยนะคะ ยืนหนึ่งนะคะ เพราะฉันยืนคนเดียวนะคะ นะคะ บรรยากาศดีดีค่ะ ช่วงนี้ปิดไปก่อนฝนตกนะคะ โควิดกลับมานะคะ ขายผ้ายั่วๆก่อนนะคะ นาคราชเลยนอกแบรนด์นะคะ ผ้าคลุมไหล่งานผ้าทอมือเด้อค่ะเด้อ จั่งพ้อกันนะคะ ในไตรมาสหน้าเด้อ พุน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 ส้มโอยั่วๆ <laughs>